อ๋อ
คันนี้สะดือแหนบขาดครับ
อย่าออกมาเยอะ
ล้อถอยหลังนะครับเนี่ยสะดือแหนบขาด
ผมนักชิบหาย
ถ้าเห็นล้อถอยหลังหรือว่าพวงมาลัยบิดนะฮะนี่นะครับก็คือสาเหตุของเขาคือสะดือ
นี่นะครับมาดู
ขาดอยู่นานแล้ว
แหนบขาด
ฮะ
ขาดอยู่นาน
มันพวงมาลัยผิดรูปมา3 วันแล้วอ่ะ
อ๋อแสดงว่า
แล้ววันนี้แบกมา4 ตันด้วย
ดีไม่รูปแล้วหัว
นี่ฮะสะดือแหนบขาด ก็เปลี่ยนใหม่ครับสะดือแหนบ
ตีตันอีกต่างหาก
โอเค
ใส่ดินมาด้วยดิน
ว้า
แหนบเป็นตับเลย
เอาไม่ลง
นี่ต้องตัดไล่ระดับอย่างนี้
อะไร
แล้วนะ ตอนนั้นนะ
เอาอะไรไปเข้าก่อนนี่
นี่เดี๋ยวเจียตัดทิ้งเลย
ฮะ
เคาะลงมานี่
สะดือแหนบขาด
เดี๋ยวมันตีปลาเปล่า
ถ้าสะดือแหนบ
เคาะลงมา
เอาก่อนดิ
ขาด สังเกตง่ายๆว่าล้อมันจะถอยหลังนะครับหรือว่าตัวเพลาเราเนี่ยจะถอยหลัง มันก็จะไม่ตรงกลางซุ้ม เราจะมองจากตัวล้อนะครับ ถ้าล้อแบบ
หัวมันหายไปไหน
สะดือแหนบไม่ขาดเนี่ย
หัวมันไม่มี
ถ้าสะดือแหนบไม่ขาดล้อมันก็จะอยู่ตรงกลางแบบนี้
เมื่อกี้หัวมันยังคาอยู่มันนี้เหรอ
อยู่ตรงนี้ หน้าหลังก็จะพอๆกันนะฮะ แต่มาตอนแรกของเขาจะ
หัวมันคาอยู่มันนี้
ล้อจะถอยหลังไปเยอะเหลือช่วงห่างนิดเดียวเอง
คอสะดือ
ก็หมายความว่าสะดือแหนบก็จะขาด มิตซูบิชิไททันครับ โอ้มีตรงเต็งสั้นด้วยนี่ ก็มีทุกรุ่นเหมือนกันนะตรงเต็งสั้นเนี่ยเนาะ
ยกเว้นรีโว
เหรอ <laughs> เออใช่เว้ย <laughs> สั้นได้กี่นิ้วเองรีโว5 นิ้ว หรือ4 นิ้ว ไม่รู้ว่าตกลงจะวัดจากกลางรูสะดือกันเอ้ยจะวัดจากกลางน็อตกันหรือว่าจะวัดจากตัวเกี่ยว ไททันนะไททันก็มีตัว ตรงเต็งสั้นเหมือนกันคักแท้ไททัน อ้าว ร้องแล้วครับร้องแล้วครับ ตาเล่นร้องซะแล้ว ลูกยางผ้าใบครับเหนียวทนเห็นไหม แบกหลายๆตันก็ไม่แตกง่าย แต่ข้างหลังแตก
แตกไหม
เปล่าว่าไอ้พวกนี้แตก
แตก
เหลือหมด แต่ถ้าอย่างนี้ไม่แตกนี่ฮะอย่างนี้เหนียวทน แตกยาก บุตรพวกนี้ก็อยู่ได้ไม่ค่อยทนนะฮะ ก็จะแตกง่าย
ยังอะไรมั้ง
เปลี่ยนครับแตกก็เปลี่ยน ไททันก็จะมีแหนบกว้างถึง7เซนนะครับก็จะพิเศษกว่า รถรุ่นอื่นๆนิดนึง เขาจะมีแหนบที่กว้างนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8แหนบ8แผ่นครับแต่มีแผ่นหนาอยู่แผ่นหนึ่งเนี่ย
ใส่ไม่หรอก
เสื้อเผาดามให้ดูครับเป็น เสื้อเผาแอลแล้วก็ดามข้างล่างด้วยดามข้างล่างก็จะเพิ่มความแข็งแรง ป๋าบอกอีก10 ปีก็ไม่หักอย่างนี้
ถ้าใจดีดามบนไปถึงนู่นอ่ะอีกทางเลิกกัน
อยู่ยาวเลยอยู่ลืมนะนี่เป็นแอลแท้เลยนะเนี่ย น่าจะเป็นแอลแท้เลย
แล้วมันก็หนานะเหนียวนะ
แล้วก็เขาใช้ตัว
ไอ้นี่ดามมันกระทู้มันอะไรจะฮะ
หัวกะโหลกตัวนั้นเป็นของแอลด้วยแล้วก็เปลี่ยนเฟืองใหม่น่าจะเป็นการไล่เฟืองใหม่ แอลแท้ยกลูกแล้วก็ไล่เฟืองหาเอา ทนนะญี่ปุ่นเนี่ย สะดือแหนบขาด เปลี่ยนสะดือแหนบให้ใหม่
ไม่เอาไปก่อนเอาไปก่อน
แหนบคันนี้เป็นตับเลยครับ ต้องถอดยางอะไหล่ออกก่อน ไม่ถอดยางไหลเอาตรงเตงไม่ออก ต้องถอดยางไหลออก ตอนนี้ก็ตีแหนบให้ตรง
ไอ้น้ำใครวะ น้ำเปล่าอะ
ตีแหนบใหม่
ดีไหม
จะกินกินแบบความเมาอ่ะแบบว่านี่
กินน้อยๆเอาแค่จิบเอาแค่จิบจิบ
ดีแล้ว ดีนะ
ฮะ
ดีนะ
ดีอ่ะ
ดีนะ
ไม่ลืมบุหรี่
เสร็จแล้วครับ เดินทางปลอดภัยครับ เล่นกันมืดเลยนะฮะพอดีลูกค้ามาตอนช่วงเลิกงานพอดีนะก็แต่ก็ต้องจัดให้ครับ โอเคโชคดีครับ ไททันครับ ถึงจะรุ่นเก่าแต่ก็ยังหล่อครับ ถึงจะรุ่นเก่าแต่ก็ยังเร้าใจอยู่ครับยังใช้งานได้ดีครับโอ้โหไททันครับ